ทำไมผู้ใหญ่บางคนมองว่าการพกถุงยางเป็นสิ่งไม่ดีคะอันนี้น้องผู้หญิงถามมาค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็น Generation Gap หรือว่านะคะ
อืม
รอยห่างระหว่างวัย ช่องแยกช่องห่างระหว่างวัย
อืมอืม
จริงๆพกไปเถอะค่ะนะคะ
ค่ะ
และพ่อแม่ก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนต้อง อื้อฮือ <tsk> ลำบากนะน้องตั๋ง เพราะว่าจริงๆแล้วยุคนี้
ค่ะ
เราพูดกันคนละภาษาเลยนะคะ
อาจริงค่ะ
คนที่เทคโนโลยีสูงก็ไปอย่าง คนคิดโบราณก็ไปอย่างนะคะ
อื มๆ
ชัญวลีก็เจอทั้งสองแบบเลยนะคะก็
ค่ะ
จริงๆแล้วพ่อแม่ก็ต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็ตามให้ทันเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะ
ก็สำหรับน้องๆนี่ก็ถือว่าการป้องกันตัวเองเพื่อให้มีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและรับผิดชอบถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะอันนี้ก็ว่ากันไปคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้ก็ต้องเปิดใจให้กว้างด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยพ่อแม่บางคนคุณหมอคะชอบไปค้นกระเป๋าเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยวัยมัธยมวัยมหาลัยเนี่ยนะคะก็ต้องอันนี้ก็ต้องบอกด้วยว่าบางเด็กบางคนหรือบางบ้านเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขานะคะ หลายๆคนก็เคยถามเข้ามาว่าไม่ชอบเลยที่คุณพ่อคุณแม่ชอบมาค้นกระเป๋าแล้วเจอนู่นเจอนี่นะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงนั่นแหละค่ะคุณหมอไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้